สนับสนุนโดย เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ คิว
กลับมาในช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้การทำการเกษตรเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะคะใครๆก็สามารถที่จะเป็นเกษตรกรได้เพียงแค่เรื่องราวขององค์ความรู้ต่างๆนำไปปรับใช้หรือแม้กระทั่งเรื่องของนวัตกรรมเทคนิคดีๆนะคะเพื่อที่จะส่งเสริมในเรื่องของผลผลิตให้ตรงตามความต้องการของตลาดทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศติดตามข้อมูลได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนปาล์มน้ำมันตะกั่วป่า ตำบลบางม่วง อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา สมาชิกจำนวน ห้าสิบ ราย พื้นที่ปลูก สามพัน ไร่ จากเดิมเคยเป็นสวนยางพารา มีการปรับเปลี่ยนมาปลูกปาล์มคุณภาพ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่ตลาดต้องการ และที่สำคัญกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปาล์มน้ำมันตะกั่วป่า เน้นย้ำในเรื่องของปาล์มคุณภาพที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี ตัดเก็บปาล์มที่มีความสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งตรงสู่โรงงานภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อคงความสดตามที่ตลาดต้องการ ซึ่งปริมาณผลผลิตที่ได้จำนวนกว่า หกร้อย ตันต่อเดือน ขายได้กิโลกรัมละ หกถึงเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม เป็นการสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับเกษตรกร
กลุ่มก็มีหน้าที่คัดแยกนะคะคัดแยกปาล์มคุณภาพ คุณภาพจะแบ่งเป็นสามประเภท คุณภาพระดับดีมาก ระดับปานกลางนะคะที่ตกเกรดเราก็จะเอาไปรวบรวมเพื่อทำเป็นวัสดุเหลือใช้แจกจ่ายกลับไปสู่เกษตรกรนะคะณคุณภาพสืบเนื่องจากในส่วนงานราชการที่มาช่วยส่งเสริมในด้าน จี เอ พี ก็จะมีคุณภาพบ่งบอกอยู่แล้วประมาณ เจ็ดถึงแปด ข้อนะคะในการ เป็นมาตรฐาน เช่นมีความสุกสดตัดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัมขึ้นไป มีความสมบูรณ์ ไม่โดนกัดแทะหรือมีรอยบอบช้ำ ความสุกก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะปาล์มน้ำมันเป็นพืชพลังงานค่ะ
สำหรับในการเกษตรกรมายื่นขอค่ะลำดับแรกก็คือเกษตรกรต้องมาทำการยื่นขอยื่นใบสมัครกับทางหน่วยงานศูนย์วิจัยพัฒนาการเกษตรพังงาเนี่ยค่ะหลังจากที่เกษตรกรยื่นขอเราก็จะทำการตรวจเอกสารว่ามีครบข้อกำหนดของเราหรือเปล่าค่ะถ้าเกิดครบทางทีมของศูนย์วิจัยพัฒนาการเกษตรพังงาเราเนี่ยค่ะเราก็จะจัดทีมผู้ตรวจลงไปตรวจประเมินแปลงให้ค่ะ หลังจากที่เราเข้าตรวจแปลงค่ะ ถ้าเกิดว่าเราตรวจมันจะมีข้อกำหนดในการตรวจอะค่ะทั้งหมดแปดข้อค่ะก็จะมีเรื่องของ แหล่งน้ำเรื่องของพื้นที่ปลูกค่ะแล้วก็เรื่องของวัตถุอันตรายทางการเกษตร เรื่องของข้อที่สี่ก็คือเรื่องของการเก็บเกี่ยว ข้อที่ห้าก็คือจะเป็นเรื่องของการเก็บเกี่ยวการปฏิบัติภายในแปลงค่ะข้อที่หกก็คือจะเป็นเรื่องของการขนย้ายผลผลิตค่ะข้อที่เจ็ดก็คือสุขลักษณะของตัวเกษตรกรของแปลงอะค่ะของผู้ปลูกค่ะแล้วข้อที่แปดก็คือเรื่องการบันทึกข้อมูลการผลสอบค่ะทางเราก็จะตรวจทั้งข้อกำหนดทั้งแปดข้อค่ะเราก็จะให้ผ่านผ่านข้อสุดท้ายคือข้อที่แปดค่ะก็คือถ้าเกิดเกษตรกร ทางทีมเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะ ลงเข้าตรวจและถ้าเกษตรกรผ่านทั้งแปดข้อภายในสิบห้าวันเราก็จะเอาเข้าคณะกรรมการของกรมวิชาการแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้สิบห้าวันเราก็จะเอาใบรับรองมาให้กับทางพวกกลุ่มเกษตรกรนะคะแต่ถ้าอย่างอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นว่าถ้าเกิดไม่ผ่านเราก็ต้องแก้ไขข้อบกพร่องก็คือต้องทำการนัดในการตรวจครั้งต่อไปซึ่งวิธีการตรวจก็จะเหมือนแปดข้อเหมือนเดิมอะค่ะ
นอกจากที่เราจะทำงานด้านการวิจัยและพัฒนาพืชโดยเฉพาะปั๊มน้ำมันเราก็มีนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือการ รับรองมาตรฐาน จี เอ พี นะคะ ในปาล์มน้ำมันซึ่ง ในส่วนของพืชปาล์มน้ำมันเนี่ยเราจะรับรอง จี เอ พี ให้ได้เฉพาะ แปลงเกษตรกรที่อยู่ใน กลุ่มแปลงใหญ่นะคะเท่านั้นในส่วนเกษตรกรที่ไม่ได้ร่วมกลุ่มแปลงใหญ่เราจะไม่ตรวจสอบรับรองให้นะคะในเฉพาะพืชปาล์มน้ำมันส่วนพืชอื่นนั้นเรารับรองให้ทุกท่านที่สมัครมาที่ สำนักไอของเรานะคะในจังหวัดพังงานะคะการปลูก ปาล์มส่วนใหญ่ก็ไม่มีการที่ไปบุกรุกป่านะคะก็ส่วนมากก็จะเป็นการ เคยปลูกยางแล้วกลับมาปลูกปาล์มน้ำมันอะไรสับเปลี่ยนกันแล้วก็ บางส่วนนะคะการส่งเสริมให้เกษตรกรสามารถใช้พื้นที่ที่รกร้างนะคะไม่สามารถทำประโยชน์ในการปลูกพืชอื่นได้มาปลูกปาล์มน้ำมันแล้วก็ส่วนหนึ่งก็พัฒนาให้เกษตรกรใช้พื้นที่ที่ หรือแปลงเก่านะคะ มาใช้ประโยชน์โดยที่ไม่มีการบุกรุกทำลายป่านะคะ
สำหรับดิฉันเองซึ่งเป็นประธานกลุ่มของวิสาหกิจปาล์มน้ำมันยืนยันได้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะว่าในการที่เรามาช่วยกันทำขับเคลื่อนเก็บปาล์มผลิตปาล์มคุณภาพจะทำให้เรามีค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นแล้วก็เราสามารถมีรายได้เพิ่มเติมมาหล่อเลี้ยงชีวิตครอบครัวณ ยามวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะคะทุกอย่างก็คือจะทำให้กระบวนการขับเคลื่อนของตลาดสินค้าเกษตรประเภทปาล์มน้ำมันมีความรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีขึ้นและเติบโตค่ะ
เรื่องราวที่น่าสนใจในการทำการเกษตรให้ประสบความสำเร็จยังไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้ายังมีประเด็นที่น่าสนใจอื่นๆมาฝากกันสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ